เหนียว
ค่ะให้เมียมึงมาจ่ายมึงฉีกมึงมาจ่าย
สมมติเสียน
แม่เอื้องนะ
ป่น
ผมเอื้อง
ป่นแมงละงำ
อ๋อเป็นแมงละงำ ขอข่าวนะจ้า เอาเดี๋ยวไปกินกันนะ
นี่ได้กูนี่
สดปน
โอ้
อืม
ผักสดสดอร่อยนะคะ จุ๊บอ่ะ
ก้อยบ้าง นะ
มันคือข่าวจากปนแมงละงำหนึ่งป่า
หนึ่งปลา
ปนหนู ปน ปน ปนหนูว่ากินโดนปนหนู ตะกี้ป้าไว้คุณชนกินแต่ปนหนูเนี่ย
พลักว่าแข็ง
อยู่ป้าไว้กินปนหนูได้กี่ ได้หนูอะไรมาย่างไว้แต่ปน มันหลายคนมันบ่ยิ้มกัน
ปนแมงละงำครับปนแมงละงำ
ตรงปนเอาหนูมันยังยิ้ม
มันก็กินแล้วเจอแมงละงำฮะ
กินอย่างเดียวกินหลายอันเลยอ่ะ
หนึ่งปลาหนึ่งแห้ง เขาบอกกิน
หนึ่งประดับหนึ่งประดับวงผ้าเขา
หนึ่งกินแรง
อ๋อหนึ่งกินแรง แห้งสดเลย อืมพูดดีอะไร อืม
ได้อืมเอ้ยอะไร
ตดหอดเจียว
บักกอก
คนผู้ดีกินเขา บ่ใส่มือ ท้องใสสิบ่ถือกดาดอกเนี่ย
บ้าถึงดาวผลมูจำเลยของสด อืม
คือหอดย้ายเป็น
อืม